โหหน้าตาเลอะเทอะ สวัสดีค่ะ เจ๊โอ๋เขายายดาส่งความสุขและความอร่อยนะคะ วันนี้เข้าสู่เทศกาลผลไม้เริ่มแล้ว วันนี้ก็มาเก็บมะปรางนะคะ ที่มีอยู่สี่ห้าต้นของเรานั่นเองนะคะ ไปเลยค่ะ ไปชมกันเลยดีกว่า
วันนี้จะไปเก็บแล้วมันมันสุกยังไม่เริ่มสุกนิดหน่อยเท่านั้นเอง เก็บซะก่อน เมื่อวานนี้เขาตัดตัดต้นกล้วยไป
พ่อเก็บมะปรางเปล่า
เนี่ยเห็นป่ะ โผล่มาแล้ว นี่ตัดไปครับเมื่อวานเพื่อจะให้โตเร็วๆ ไม่โตสักทีตัดซะเลย มันเขี้ยวอ่านี่นะครับมะปรางนะครับ ก็จะเริ่ม สวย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 เริ่ม เริ่มมีออกเหลืองๆแล้วนะครับใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมา เลือกเก็บที่มันสุกนะ อ่าเริ่มเหลืองแล้วอาทิตย์หน้าน่าจะได้เก็บอย่าง เต็มตัวนะ นี่ นะครับมะปรางแหมมะปรางมะปราง โอเค เลือกตัดเหลืองๆหน่อยนะ ทิ้งเลย ตัดดำๆทิ้งก่อน โอ้ย ครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเก็บ ทิ้งไปนะ ดูเสีย โอ้ย โดนนกกินเลย
อืมก็บอกแล้วเดี๋ยวถ้าเหลืองมากๆนกกินหมด
แม่แม่ แม่ต้องมาเลือกตัดว่ะเนี่ย อีกลูกมันยังไม่เหลือง เดี๋ยวนะดึงลงมาก่อนตัดถึงป่ะอ่ะ แม่มาดึงให้เขาดีกว่างั้น กลัวตัวเองตัดไม่ถึง หรือตัดถึงป่ะ เลือกตัด อ่ะ อุ้ย มันเขียวไม่ต้องตัดเลย
ตีมันนกกินปะ
นะก็ใช่ลูกกิน โอ้เสียเยอะเลย ไม่ต้องคิดก่อน เดี๋ยวก็เดินไปเอากรรไกรอีกอันดีกว่า มันมีตัดเตี้ยๆด้วย เราพบลิงหนึ่งอัตรานะครับ นี่นะครับเจ๊โอ๋เขายายดาเราขึ้นเลยนะครับ ขึ้นเองเลย ดูครับปีนนะ
ลงแล้ว
อยากจะสนุกแล้วอ่ะนะ
เปล่ามันอยู่ข้างบนมีก็มาเก็บไง จะได้เอาลูกสวยๆไปกิน
โอเค อ่าเจ๊โอ๋เขายายดานะครับ ตอนนี้ก็กำลังดูลูกข้างบนบนนะว่ามีสุกอีกไหมนะกำลังทยอยสุกนะผมว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะต้องมาเก็บ
กลับจากกรุงเทพก็ต้องมาโซโล่แล้ว
เต็มๆมา จากกรุงเทพนะตอนนี้ก็
ใช่
ก็จะประมาณนี้นะครับโหสวยงามมากเลยชอบอ่ะสวยอ่ะ สวยอ่ะ
ลูกนะสวยไม่ใช่เมีย ลูกมะปรางสวย
มะปรางสวยนะครับดูดิ สวยงามมาก
ค่ะก็ ส่วนเล็กๆของเรานะคะ ปีนี้ ก็ความน่ารักของต้นมะปรางคือหลังจากที่เขาฟื้นของปีที่แล้ว หลังจากที่เริ่มทำดินทำอะไรไปเรียบทำดินนี่คือดินข้างๆเนาะ ทำสวนทุลงทุเรียนอะไรไปอะค่ะ แล้วก็ดินช่วงนี้ก็เริ่มฟื้นฟูมาในระดับหนึ่งก็ปีนี้ตอนแรกคิดว่าจะไม่ติดลูกนะคะ แต่ก็พอถึงหน้าหนาวมาก็แตกยอดสวยงามสะพรั่งมากนะคะ ก็แล้วก็ให้ลูกที่สมบูรณ์ เราก็ฉีดแต่พวกกลุ่มอินทรีย์ที่ไล่มาลงแมลงอะไรพวกนี้ แล้วก็ให้ปุ๋ยน้ำหมักใช่ไหม น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ ขี้ไก่
แล้วก็
ขี้ไก่หมัก ขี้หมัก
ปุ๋ยขี้ไก่หมักนะคะ ให้กับเขาให้ให้เป็นธรรมชาติให้กับเขาบ้างเพื่อที่ให้เขาฟื้นฟูหน่อยเพราะว่า เขาแย่มากนะคะสองสามปีที่ผ่านมาเพราะว่าเราสกรรมกับพื้นที่รอบข้างไว้ค่อนข้างเยอะ
คือรอบๆเนี่ยมันทำให้ตรงนี้เป็นแอ่งแล้วก็ฝนตกมันจะเป็นแอ่งรับน้ำน้ำก็จะลงมาตรงนี้เยอะ
ใช่ อ่า นะคะ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูแลฟื้นฟูเข้าไปแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าปีนี้ก็ได้ผลที่เป็นที่น่าพอใจนะคะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ เป็นอะไรที่ปลอดสารนะคะสำหรับเรานะคะ
สวยอืม
ก็กินได้ปลอดภัยนะคะ ก็นี่ระดับหนึ่งสำหรับรุ่นแรกที่เก็บได้นะคะ
นี่รุ่นแรกนะครับรุ่นแรก
ใช่ นะคะ มีมีเหลืองๆอีกเยอะค่ะนะคะแต่
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้ามาดูกันอีกนะครับอาทิตย์หน้ามาชมกันอีก
วันนี้เก็บเท่านี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปทำภารกิจต่อ นะคะ
นะครับ
แล้วก็ลูกใหญ่ระดับหนึ่งเลยแหละนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะสำหรับมะปรางนะคะ หวานกรอบด้วยสำหรับสวนเรานะคะสวนเขาด้วยนะมีหน่อยนึง <laughs> นะคะแต่ก็เนาะเอาไว้กินไว้แจกได้นะคะ ก็สวยงามดีนะคะ แล้วก็ ปลอดภัยต่อสุขภาพนะคะ ไม่ต้องไปซื้อเขากินเนาะอยากได้อะไรก็ปลูกเอาชอบกินอะไรก็ปลูกเอานะคะ ประมาณนั้นสำหรับวันนี้เจ้า เขายดานะคะ ส่งความสุขและความอร่อยก็พาพวกเราเยี่ยมชมสวนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าใกล้ๆนี้ทุเรียนใกล้ออกแล้วนะคะไว้เจอกันในคลิปทุเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมนะคะ กดไลค์กด subscribe กับพวกเรานะคะ จะได้คอยติดตามว่าทุเรียนมีขายเมื่อไหร่ <laughs> นะคะ และสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องประกันจะมีอะไรบ้างนะคะ ติดตามได้ บ๊ายบาย